ซื้อผักมาค่ะทุกคนกระถิน กำละสิบบาทใหญ่ใหญ่ ซื้อข้างบ้าน กำใหญ่มากเลยดู ยอดอ่อนๆ กำละสิบบาท นี่ผักบุ้ง จะเอามันเอามาลวกค่ะจิ้มน้ำพริก อันนี้ยอด ยอดมะรุมนะ มันงามอ่ะ โอ้ เอามาลวกแล้วค่ะทุกคนจิ้มน้ำพริกอร่อย เนี่ยเอามาลวกสองกำนี้ลวกอันนี้เอาไว้กิน ไว้กินดิบ กระถิน ผักบุ้งนานะคะ แล้วก็ ใบมะรุมหรือยอดมะรุม เดี๋ยวว่าจะมาต้ม กำลังต้มผักค่ะทุกคน อาหารที่จะทานวันนี้นะคะก็มีกระเนี่ยยอดกระถินอ่อน น้ำพริก กะปิ อันนี้ปลาร้าสับผัดนะคะแล้วก็มีแตงค่ะทุกคนรอให้ผักสุก ต้มผักค่ะทุกคน ก็มีผักบุ้งนาแล้วก็ ยอดมะรุมอ่อนนะคะทุกคนน่าทานไหมคะ ข้าวน้ำพริกผักนะคะ ผักต้ม ยอดมะรุมแล้วก็ อันนี้ผักบุ้งนาลูกนะคะ มีแตงมีปลาร้าสับ น้ำพริกกะปิแล้วก็ยอด กระถินค่ะทุกคน อาหารแซ่บๆ